วันนี้ วันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า เกาเหลาลูกชิ้น เมนูเพลพะโล้ปีกบน น้ำพริกผักสด ขออนุโมทนากับนายแพทย์ธนาคม เปรมประภา ที่ได้ถวายไข่ไก่ ยี่สิบ แผง และอุทิศบุญนี้ให้กับคุณพ่อสุรัตน์ คุณแม่สิริวิมล เปรมประภา รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ